มาดิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ แม่นจังเอาสายนี้ออกก่อนเมื่อกี้ลากโดนสาย ใช้ได้นะนี่มันตึงอยู่นะนี่มันตึงอยู่นะต้องเอาจริงละ แต่ไม่เอาจริงไม่ได้ละ เอาจริงก่อน ตั้งใจยิงหัวก่อน พี่ใช้เวอร์ชันไหนใช้ล่าสุดครับเวอร์ชัน4นะครับบู4ล่าสุด ขวาซ้าย ขึ้นมาเลยน้อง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  โอ้โห โอ้ น่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้ น้ำก่อน นี่มันตึงนี่มันตึง หมวกสามต้องเข้าละ พี่เคยหนึ่งปลาไหมอ๋อน้องไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับใน YouTube มีอยู่ ใน YouTube มีอยู่นะ อยากบอกรักฉันได้ไหม ในวันที่ฉันไม่ได้ มาดิน้อง มาดิน้อง โอ้ยโอ้ยมันโหดมาก เฮ้ยแพ้แน่ๆเลย รู้สึกละเริ่มรู้สึกแล้วว่าแพ้นี่แน่ๆ หักคอแป๊บ ปาดซ้าย ปาดขวา นี่ไง เจอปาดขวาคมๆ ขอตึงๆกว่านี้ได้ไหมครับ ขอตึงๆกว่านี้ขอแบบว่าโหดๆอ่ะ ขอตึงๆอ่ะเมาส์หลอนไหมครับ เมาส์หลอนบ่อยไหมครับ หลอนอยู่นะ ผมเล่นบี2มันเลยไม่ค่อยหลอนนะครับ มาไอ้น้องมาขอตึงๆไอ้น้อง มาน้อง พี่มันอยู่ไหนอ่ะ มาดิน้องมาดิน้องมาดิน้อง มาดิน้องมาดิน้อง มาดิน้อง หลบก่อนหลบก่อน เมียตบยังหลบได้ มาดิ เฮ้ย มาดิน้อง มาดิน้องมาดิน้องอย่าพี่เอาจริงพี่บอกละ มาดิน้องมาดิน้อง มาดิน้อง พี่บอกละ มาเลยครับขอตึงๆกว่านี้ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง คมไม่คมอ่ะ พี่ตู่หน้าเหมือนแฟนพี่กรุง ฮะพี่หล่อขนาดเนี้ย <laughs> เหมือนเหรอ โคตรไก่แล้วเจอได้นะครับถ้ามาโคตรไก่สร้างมาครับน้อง ไม่พูดล่ำพำเพลงครับผมถ้าจะมาว่าพี่โคตรไก่อ่ะน้อง พี่ขอตึงๆได้ไหม ฮะ พี่อยากเจอตึงๆอ่ะเองจะมาว่าพี่โคตรไก่อ่ะเองสร้างมาเลยดีกว่าเนาะโอเคปะ มาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่นเข้าหัวจุกนะน่ะจุกนะน่ะเข้าหัวจุกนะน่ะ มาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่นมันจะตายให้ผมไหมเนี่ย โอ้โหยิงแต่หัว เลือดไม่ลดสักที โอ้ยแลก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  มาดิวัยรุ่น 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 กระโดดรอผมมันมีด้วยเหรอสเต็ปกระโดดรอน้อง คนกระโดดยิ่งตายง่ายครับ น้องเล่น Free Fire มาเพิ่งเล่นใช่ไหมครับเนี่ยมันมีด้วยเหรอครับสเต็ปกระโดดรอมันมีแต่กระโดดแล้วตายครับ สภาพให้สอนไหม โอ้โหกระโดดรอกระโดดเลยอย่าตายง่าย
First blood.
ยิ่งกระโดดยิ่งตายง่ายเลยครับ โอ้สเต็ปใหม่กระโดดรอ สเต็ปอะไรวะเนี่ยมันมีด้วยเหรอ น้องมากระโดดใส่พี่หน่อยครับกระโดดแบบว่าโล่งๆโจ้งๆอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่สั่งสอนให้ว่าการกระโดดอย่างนั้นมันเป็นยังไงโอเคไหม กระโดดรอวะสั้น สเต็ปอะไรวะกระโดดรอ พี่มีแฟนไหมไม่มีแล้วครับ ผมต้องมานั่งซ้ายหน่อยนี่นะ น่ะ ปาดซ้ายเม็ดเดียว